ต่อมานะครับวงเล็บ 6 รายจ่ายตามข้อผูกพัน นะครับรายจ่ายตามข้อผูกพันเนี่ยมีอะไรบ้าง 6.1 การตั้งงบประมาณเพื่อสมทบ กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ กองทุนสวัสดิการชุมชนที่ประชาชนร่วมกันจะตั้งขึ้น กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเป็นต้นนะครับ 6.2 การตั้งงบประมาณสมทบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการท้องถิ่น หรือกบท ประจำปีงบประมาณ 2568 ให้ดำเนินการให้ถูกต้องครบถ้วน ดังนี้นะครับ 6.2.1 ให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายในรายการเงินสมทบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการท้องถิ่น โดยให้คำนวณจากประมาณการรายรับทุกประเภทตามข้อบัญญัติ หรือเทศบัญญัติประจำปีและงบเฉพาะกาล โดยไม่ต้องนำเงินที่มีผู้อุทิศให้ เงินบริจาคเงินอุดหนุนมารวมคำนวณนะครับ กรณีที่จัดทำงบประมาณรายจ่ายเฉพาะกาลแยกจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี ไม่ต้องนำเงินสนับสนุนจากงบประมาณรายจ่ายทั่วไปมารวมคำนวณด้วยนะครับ 6.2.2 กรณีจัดทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ให้ท้องถิ่นตั้งงบประมาณเพื่อส่งสมทบกบทเช่นเดียวกับ 6.2.1 ก็หมายความว่า งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมก็ต้องนำมาคิดคำนวณด้วยนะครับโดยคำนวณจากยอดที่ตั้งรายจ่ายเพิ่มเติมณวันที่จัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับ 6.3 การตั้งงบประมาณเงินบำเหน็จลูกจ้างประจำ 6.4 ตั้งงบประมาณเพื่อจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือค่าครองชีพผู้รับบำนาญหรือเงินชคบนะครับ แล้วก็ 6.5 การตั้งงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเจรจา ขออภัยนะครับเกี่ยวกับการจราจรที่ประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรงเช่นการทาสีตีเส้นสัญญาณไฟจราจรป้ายจราจรกระจกโค้งกระบองไฟจราจรกรวยจราจรเป็นต้นนะครับ 6.6 การตั้งงบประมาณเพื่อเป็นรายจ่ายตามที่ กฎหมายกำหนด เช่นค่าชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นทรัพย์สินของท้องถิ่นเพื่อจัดหารายได้จากกิจการนั้น ก็ได้แก่กิจการประปากิจการตลาดกิจการโรงฆ่าสัตว์กิจการสถานีขนส่งเป็นต้นนะครับ วงเล็บ 7 การตั้งงบประมาณเพื่อจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษให้กับข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานจ้างหรือผู้รับบำนาญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น